ขึ้นวะ ฉันดูใส่เห็นมัน เห็นคน จะจับแกนี่ เฮียหรือ มันแค่โอ้ยเจ็บนะ หาเรื่องเฮียเลย หา โอ้โอ้โอ้ เธอจะมาผมวิ่งหนี เอามาตามกูมาไหม โอ้ยจะเจ็บไป เออโอ้โหมาตามมาแล้วนี่จะเรามันสะฟัน สะบัด อ่ะ อ่ะไอ้กู อืมมันเหี้ยเลยมันวะ C C G ดันตัวกัน อ่ะ แล้วเต็มมือ เป็นเลเต็มมือไหมแกน ช่วยด้วยโดนยิงแกะ อ่ะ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 เดี๋ยวมันเป็นกระต่ายเฮียไอ้มันก็มีนี่นะตูแอะ ภาษาไทยโลคือ โจรข้าศึกคุ้มบินไฟไหม้รถฟ้าผ่า ฆ่าตายเรียบโจ๊ก